45 สี่เสาค่ะคุณพี่สี่เสาขนาด1 บาท มีบนออยู่นะร้านนี้นอ สี่เสา เป็นลายแบบนี้นะพี่นะขออนุญาตโชว์ลายแบบนี้คุณพี่สำหรับสี่เสาคุณพี่จ๋าสวยมากน่ารักมาก ขนาด1 บาทถึง3 บาทพี่จ๋าเลือกได้เลย อันที่หนูถืออยู่นี่มันขนาดเท่าไหร่นะ3 บาท2 บาทหรือ3 บาทนี่ละ เดี๋ยวหา1 บาทแป๊บนึงลูกค้าจ๋า1 บาทมีไหมเนาะถือออกมาหรือเปล่าเนาะ น่าจะบ่ได้ถือออกมา
อะไร
สี่เสา1 บาทแม่
น่าจะอยู่นั่นหรือเปล่าแต่ก็ไม่รู้
นี่พี่จ๋าลายสี่เสาจะเป็นลายแบบนี้นะพี่นะคล้ายๆลายเบนซ์เดอร์พี่เด้อแต่ไม่เหมือนนะคล้ายแต่ไม่เหมือนพี่จ๋าสวยมากน่ารักมากเช่นเดียวกันพี่สำหรับตัวนี้พี่จ๋านี่นะเป็นลายสี่เสาเดี๋ยวหนูถามให้ก่อนว่าสี่เสาจะจัดโปรโมชั่นหรือเปล่าเพราะว่าเขาจะให้หนูจัดโปรโมชั่น ลายเบนซ์ให้1 บาทกับ2 บาทข้อมือ1 สลึงไหมคะมีค่ะพี่จ๋ามีเป็นงานเทียบแท้เสมือนแท้นะพี่นะไม่ใช่ทองแท้เด้ออ่ะพี่อันนี้คือลายสี่เสานะพี่หนูโชว์ก่อนเดี๋ยวหนูถามให้ก่อนว่ามีโปรโมชั่นให้หรือเปล่าสำหรับ1 บาทนะพี่นะพี่ปูนิ่มจ๋าเดี๋ยวหนูถามให้แป๊บหนึ่งคุณพี่รอแป๊บหนึ่ง โอ้ยอันค่าสูตร70 บาทนี่ก็บ่โอน3 มือแล้ว
เฮ้ย20 บาทกูก็บ่โอนดอก <laughs> บอก
อ่ะรีบกดรีบเก็บพี่จ๋ารีบกดรีบเก็บชอบไหมพี่ชอบไหมชอบหรือเปล่า
ทำไมผมมันเป็นแบบนี้ล่ะ
ชอบหรือเปล่าพี่จ๋าพี่ปูนิ่มขอดูข้อมือ1 สลึงได้เลยพี่เดี๋ยวหนูไปให้1 สลึงมีบ่เนาะมีแต่2 สลึงหรือเปล่าวะ พี่จ๋ามันน่าจะมี2 สลึงนะ มี2 สลึงขึ้นนะพี่นะเพราะว่า 1 สลึงมันเล็กมากๆเลยมี2
พ่อจะพาไปไหนหรอ
สลึง2 สลึงก็ไม่ใหญ่นะพี่นะเนี่ยตัวที่หนูโชว์ไปเมื่อกี้เนี่ยอันนี้2 สลึงพี่แป้งขา สี่เสา1 บาท2 บาทนี้จัดโปรร่วมด้วยไหม
ไปเที่ยวอยุธยากันเปล่า
ได้โอเคจัดโปรโมชั่นให้อีกอ่ะ ขอบคุณค่ะ พี่จ๋าพี่ปูนิ่มจ๋าหนูมีโปรโมชั่นมีของฟรีของแถมไปให้คุณพี่มีสร้อยข้อมือแบบลูกปัดไหมคะ ลูกปัดลูกปัดลายประคำเงาใช่ไหมคุณพี่เดี๋ยวหนูเอาให้ดูว่าใช่หรือเปล่า ตัวนี้พี่จ๋ากดไปได้เลยนะพี่นะเนี่ยขนาด1 บาทพี่จ๋าลายสี่เสาคล้ายๆลายเบนซ์จัดโปรโมชั่นเช่นเดียวกันใครที่กดสี่เสาหนูมีของแถมไปให้หนูไม่บอกว่าเป็นอะไร หนูไม่บอกว่าเป็นอะไรพี่จ๋าให้ลุ้นเอาหรือว่าใครช่วยหนูกดไลค์กดแชร์หนูอาจจะเฉลยก็ได้โอเค โอเคไหมคะ อยู่ไหนเนาะ ลายประคำพี่จ๋าน้องหาแป๊บหนึ่ง คุณพี่นี่อันนี้ใช่ไหมใช่หรือเปล่า แบบลูกปัดหรือว่าที่มันเป็นหลายๆสีหรือเปล่า
ใช่
เนี่ยของหนูมีแบบเนี้ยคุณพี่ได้หรือเปล่า ได้หรือเปล่าพี่จ๋าพี่นงจ๋า นี่ขนาด2 สลึงเล็กกระทัดรัดเล็กน่ารักน่ารักแบบเนี้ยพี่จ๋าข้อมือนะเนี่ยมันเป็นข้อมือนะพี่นะได้โอเคน่ารักมากปักตะกร้าให้เลยน่ารักมากๆคุณพี่ขอให้เฮงๆปังๆเด้อ วันนี้หนูให้ไปเลย6 ตัว จึ้งมาก เดี๋ยวปักตะกร้าให้ก่อนพี่จ๋าหนูปักตะกร้าให้ก่อนหาตะกร้าแป๊บหนึ่งเด้อแต่เล่นแต่เล่นแต่เล่นเต้นแต่เล่นแต่เล่นแต่เล่นเต้นจี๊กอ่ะ